สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เรายังคงอยู่ในช่วงของการสนทนากันอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้มีคำถามที่ส่งกันเข้ามาจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับบอกว่าหลานท่านหนึ่งนะครับมีอาการผื่นคันนะครับแล้วก็เกิดขึ้นบริเวณที่บริเวณริมฝีปากแล้วก็ตามข้อพับของร่างกายเด็กอายุประมาณเจ็ดเดือนเท่านั้นเองนะครับอาการนี้จะสามารถที่จะแก้ไขได้อย่างไรและโรคผื่นคันภูมิแพ้นี้จะมีสาเหตุอย่างไรกันบ้างเราจะไปสอบถามพร้อมกันนะครับกับนายแพทย์วิทยาอัศววิเชียรจินดาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกุมารเวชขณะนี้นั่งอยู่กับเราที่นี่แล้วนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอครับอย่างคำถามเมื่อสักครู่นี้ที่มีคุณผู้ชมถามกันเข้ามานะครับบอกว่าเด็กเนี่ยมีอาการผื่นอยู่รอบปากนะครับแล้วก็มักจะเอาลิ้นเนี่ยเลียรอบริมฝีปากเสมอแล้วก็มีผื่นคันเป็นๆหายๆมาหลายสัปดาห์แล้วอย่างนี้เนี่ยเกิดจากอะไรยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็นแบบผื่นคันนะฮะก็ต้องจริงๆแล้วต้องเห็นผื่นนะฮะถึงจะจะวินิจฉัยได้นะฮะแต่ถ้าฟังคร่าวๆแบบนี้เนี่ยเป็นเป็นหายๆเนี่ยก็อาจจะเกิดจากการแพ้อาหารบางอย่าง
ครับ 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 อื
แพ้นมก็ได้นะที่ทานอยู่
ม ครับ
แต่ไม่ทราบว่าทานนมแม่หรือว่าทานนมอะไรอยู่หรอครับ
ครับคุณผู้ชมที่ส่งกันเข้ามาบอกว่าปัจจุบันนี้ยังคงทานนมแม่อยู่นะฮะ
ทานนมแม่อยู่นะฮะก็โอกาสแพ้นมแม่ก็ยังมีแต่ว่าน้อยนะฮะถ้าทานนมแม่อย่างเดียวนะฮะโดยที่ไม่ได้ทานนมผสมแล้วตัวคุณแม่เนี่ยก็รับประทานอาหารที่ถูกหลักนะฮะ
ครับ อ๋อ ครับ อืม ครับ
ก็อาจจะ ก็อาจจะเป็นได้แต่ว่าน้อยหน่อยหรืออาจจะเป็นอาหารอย่างอื่นที่เขาทานในช่วงหลังนี้หรือเปล่านะฮะพวกนี้ต้องดูประวัติ
อืม ครับ ครับ
ว่าเกิดจากอาหารช่วงหลังนี้ไหม
อ๋อครับอย่างนี้แล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่บางท่านอาจจะกังวลใจนะครับว่าเอ๊ะเกิดจากการที่บุตรหลานของตนเนี่ยแพ้น้ำลายหรือเปล่าเพราะว่าน้ำลายบางทีอาจจะมีคราบที่เกิดขึ้นทำให้เกิดผื่นคันได้
นะฮะ ครับ อันนี้ก็เป็นได้ฮะแพ้น้ำลายเพราะน้ำลายมีมีน้ำย่อยบางอย่างที่ทำให้กัดนะฮะ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเด็กเจ็ดเดือนก็ก็มีโอกาสเป็นได้
อืม
ก็การก็ต้องสังเกตนะฮะว่าเกิดจากพวกสิ่งเหล่านี้ได้ไหมเราเช็ดแล้วยังเป็นอยู่ไหมนะฮะ
ครับ อืม ครับครับแล้วอย่างนี้แล้วเนี่ยวิธีการรักษาเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับผม ก็ถ้าดีก็ต้องปรึกษาแพทย์นะให้แพทย์เห็นก่อนแต่ถ้าตอนนี้ยังไม่มีเวลาไป การใช้ครีมหรืออะไรต่างๆที่ป้องกันผิวให้ไม่ให้แห้งนะฮะให้ลดการคันลดอาการบวมอะไรต่างๆ
อืม ครับ ครับ
พวกครีมธรรมชาติถ้าได้ไม่มีสเตียรอยด์ก็จะดีฮะ
อืม
ทาไปก่อน
ครับ
แล้วก็รีบไปปรึกษาแพทย์นะว่ามันน่าจะเกิดจากสาเหตุอะไร
ครับ
ครับ
ครับ แล้วครีมในการดูแลรักษาตรงนี้เนี่ย เราต้องใช้เป็นประจำต่อเนื่องมากน้อยแค่ไหนครับ
อืมถ้าเป็นครีมที่ไม่มียานะฮะไม่ใช่มียาฆ่าเชื้อไม่ใช่มียาสเตียรอยด์ต่างๆ
อา ครับ
การใช้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรฮะใช้วันละกี่ครั้งก็คงไม่เป็นไร
ครับ ครับ
ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าเด็กมีลักษณะของการที่ใช้ลิ้นเนี่ยเลียรอบริมฝีปาก แล้วก็เกิดผื่นคันอย่างนี้เกิดขึ้น การใช้ครีมทารอบริมฝีปาก แล้วก็มีการแลบลิ้นไปเลียของเด็กเนี่ยจะอันตรายมากน้อยแค่ไหน หรือมีผลยังไงบ้างไหมครับ
อืม ตรงจุดนี้นี่ถ้าเราทาบางๆนะฮะก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ครับ ครับ
ปกติส่วนใหญ่แล้วก็ทาทาบริเวณหน้าเราก็ทาบางๆอยู่แล้ว
อื
นะฮะบางครั้งก็ทาวันละครั้งสองครั้งตอนเขาหลับอะไรอย่างนี้
มครับ อ๋อ
พวกนี้เราก็ทาบางๆก็คงไม่มีปัญหาอะไร
ครับ อันนี้ถือว่าปลอดภัยได้เลยมั่นใจได้
ครับ ใช่ครับ
นะครับ คุณผู้ชมครับจะเห็นได้นะครับว่าการปฏิบัติตัวของคุณพ่อคุณแม่นั้นในการดูแลรักษาบุตรหลานของท่านนะครับที่เป็นโรคผื่นคันภูมิแพ้นั้นไม่ยากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเอาใจใส่แล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็วันนี้เองเราต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญของเราคนพิเศษในวันนี้นะครับนายแพทย์วิทยาอัศววิเชียรจินดาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกุมารเวชนะครับ ขอบพระคุณคุณหมอเป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีครับ
และคุณผู้ชมเองที่สนใจอยากจะติดตามข้อมูลดีๆแบบนี้ก็สามารถติดตามกันได้นะครับในรายการนี้เช่นเดียวกันด้วยตอนต่อไปเรายังคงอยู่ในเรื่องของโรคผื่นคันภูมิแพ้ในเด็กนะครับส่วนจะเป็นหัวข้ออะไรที่น่าสนใจกันบ้างติดตามกันในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมกับข้อมูลที่คุณหมอมอบให้ คุณพ่อคุณแม่ทางบ้านนะคะ ที่รู้ว่าลูกมีอาการผดผื่นคันภูมิแพ้ ก็ควรที่จะรีบปรึกษาแพทย์ทันที หรือไม่ก็หาครีมที่ไม่มีสารสเตียรอยด์มาทาให้คุณลูกนะคะ แต่สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะร่วมสนุกกับทางรายการ เพียงแค่โทรเข้ามาปรึกษาแพทย์ เกี่ยวกับอาการผิวแห้งผดผื่นคันภูมิแพ้ในเด็ก ทางรายการก็มีของรางวัลมอบให้จากครีมอีเซอร่าถึงห้ารางวัล เพียงแค่โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หก สอง ห้า ห้า แปด เก้า ศูนย์